ถ้าอยากให้รีเทนเนอร์ใสสะอาดไม่มีกลิ่นปาก ต้องเม็ดฟู่ล้างรีเทนเนอร์ตัวนี้เลยค่ะ ใครที่ยังใช้แปรงสีฟัน น้ำยาบ้วนปากในการทำความสะอาดล้างรีเทนเนอร์เหมือนเดิมบ้างคะทำให้รีเทนเนอร์ที่เราใช้ในแต่ละวันน่ะสะสมแบคทีเรียแล้วก็มีกลิ่นปาก ไม่ว่าจะแปรงนานขนาดไหนก็ยังมีกลิ่นอยู่ นี่เลยค่ะ คุณหมอฟันแนะนำเลยว่าให้ใช้เม็ดฟู่ในการทำความสะอาดนะคะ ฟ้าใช้เม็ดฟู่ของยี่ห้อนี้เลย อันนี้เป็นกลิ่นซากุระนะคะ นี่เรามาเตรียมกันเลยค่ะ ถ้วยใส่รีเทนเนอร์ใส่น้ำให้พร้อมนะคะ ใส่รีเทนเนอร์ของเราลงไปได้เลย เพื่อทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราแกะเม็ดฟู่ค่ะ ที่เขาให้มา 1 กล่องอ่ะจะได้ 30 เม็ดนะคะ ใช้ได้ 30 วันก็คือ 1 เดือนนั่นเอง แช่ได้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็รอให้เม็ดฟู่ละลายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยกรีเทนเนอร์ขึ้นมาล้างทำความสะอาด แปรงสิ่งสกปรกออกอีกทีหนึ่งทำแบบนี้ทุกวันค่ะรีเทนเนอร์ของเราจะใสสะอาด ลดแบคทีเรีย แล้วก็ไม่มีกลิ่นปากอีกเลยนะคะ ที่สำคัญเขาประหยัดมากเลยนะคะ ฟ้าได้มาแค่กล่องละ 55 บาทเอง 1 กล่องใช้ได้ 1 เดือน นานยาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะรีเทนเนอร์ของเราจะใสสะอาดแบบนี้เลย